นิทานเรื่อง ลูกโอ๊คทองคำกับมิตรภาพในป่าใหญ่ กาลครั้งหนึ่งในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่เขียวชอุ่ม ดอกไม้ป่าหลากสีสัน และแสงแดดที่ลอดผ่านกิ่งไม้ มีเพื่อนรักสองตัว คือเบนนี่ กระต่ายผู้กระตือรือร้น และเฟรกจิ้งจอกผู้ฉลาดหลักแหลม ทั้งสองได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับลูกโอ๊คทองคำที่ซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางป่า สมบัติที่ว่ากันว่าให้พรแก่ผู้ที่พบเห็น เบนนี่และเฟรกยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบไม้หนาแน่นให้ร่มเงาแก่พวกเขา ขณะที่พวกเขากำลังวางแผนค้นหา นกฮูกผู้ชาญฉลาดที่อาศัยอยู่บนกิ่งไม้สูงเหนือพวกเขาได้ยินและเปิดเผยความลับ ลูกโอ๊คทองคำไม่ได้อยู่ที่ลับสุดยอด หากแต่ซ่อนอยู่ในที่ที่ต้องอาศัยความกล้าหาญและความร่วมมือ นกฮูกกล่าวด้วยเสียงนุ่มลึก เบนนี่และเฟรกเริ่มเดินทาง พวกเขาลุยลำธารที่ใสสะอาดและเย็นสบาย ซึ่งล้อมรอบด้วยต้นไม้และพุ่มไม้หนาแน่น แสงแดดส่องกระทบผิวน้ำเป็นประกายสวยงาม เบนนี่กระโดดข้ามก้อนหินใหญ่ น้ำกระเซ็นอย่างสนุกสนาน ขณะที่เฟรกกระโดดตามมาอย่างสง่างาม หางเป็นพวงโค้งงออย่างน่ารัก ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับโซฟี กระรอกน้อยผู้คล่องแคล่ว และโทบี้ เม่นผู้หัวใจอบอุ่น ทั้งสองเข้าร่วมการเดินทางและช่วยเหลือเพื่อนใหม่ เมื่อพบกับอุปสรรค ขณะเดียวกันริกกี้ แรคคูนผู้ซุกซนแอบซ่อนอยู่พุ่มไม้ใกล้ๆ เขาจ้องมองแผนที่ในมือของเบนนี่ด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ แต่ก่อนที่จะขโมยแผนที่ เพื่อนๆก็หันมาและร่วมจับมือริกกี้ให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มแทน ทำให้ริกกี้ทิ้งแผนการร้ายและกลายเป็นเพื่อนที่ดีของทุกคน ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงต้นไม้ใหญ่ที่มีลูกโอ๊คทองคำซ่อนอยู่ มันตั้งตระหง่านอยู่กลางพื้นที่เปิดโล่งปกคลุมด้วยหญ้าเขียวสด เมื่อพวกเขาขุดลงไปใต้ต้นไม้ เขาก็ได้พบกับโอ๊กทองคำที่ส่องประกายระยิบระยับ ทุกคนต่างยิ้มแย้มและรำลึกถึงการเดินทางอันเต็มไปด้วยความท้าทายและความสามัคคี เพื่อนๆทุกคนนั่งล้อมรอบลูกโอ๊คทองคำและเล่าถึงการผจญภัยในครั้งนี้ด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในป่าใหญ่ตลอดไป